อ๋อ ร้อยกินเห็ดเหมือนมา สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เข้าป่าเก็บเห็ดกันค่ะมื้อนี้ วันที่สิบเอ็ดเนาะแม่นบ่ สิบเอ็ดนั่นแหละวันเสาร์ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ ประมาณเที่ยงกว่าๆค่ะเที่ยงน้อยๆประมาณเที่ยงน้อยๆแล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสิบเก้าองศาชิวๆค่ะ ปไปเบิ่งเห็ดไปเบิ่งหยังกัน มากะลูกพี่ค่ะ งับหยังโอ้ย จักยุ่งจักหยังค่ะนี่ เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย แม่นบ่ล่ะลูก อัน สวัสดีครับผม มันแม่นบ่ล่ะตอด อุ้ยไปเรื่อย ตอดน้ำตอดน้ำ เมี่ยงหยังบุ มันพากันมานั่งห้างมันบ่ ทั้งแม่ทั้งลูก สวัสดีค่ะพี่นิสาสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณหนูพรเก็บเห็บ <laughs> ลีโอเก็บเห็บตามสไตล์ค่ะสวัสดีค่ะคุณธีรพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ย อุ้ยเป็นคือโต โตว่าหันเป็นคือคือเพิงไหม นั่นน่ะที่บินวุ่นๆอยู่นั่น เป็นคือเพิงนี่เราก็มาตอม แม่ขวัญกับตอมลีโอ บ่แม่นยุ่งเด้ มียุ่งยังสิเบิงปลอดภัยกว่านี้ นี่นี่นี่ โอ้ยมึงเห็ด สงสัยนั่น สงสัยลีโอมา มายามก่อนเห็ดเหาะนี่เห็ดเหาะนี่ เห็ดยังบ่หลายเด้อค่ะเขาบอกว่าเห็ดเห็ดยังบ่ออกบ่หลายเห็ดยังออกบ่หลาย สวัสดีค่ะคุณลูกชุบคุณของขวัญคุณอาชิรสิทธิ์สวัสดีจ้า อุ้ย นี่ลีโอ แทะเห็ดแม่ขวัญได้เนี่ย เห็ดยังออกแบบล้อมแหลมค่ะยังยังบ่แบบตุ่มตุ่มยังบ่อลัง เพื่อเพื่อไล่สดกะสิอาจสิพอซ้ำนี่แล้วท่านหยุดอยู่นี่ลีโอ เฮ้ย ลีโอลีโอ สวัสดีค่ะคุณน้องเปียป่ะจ้ะ โอ้ยว่าสิตบกับโตคือโตคือเผิงหน่อยนี่แหม ยานมันตอดยานมันตอด หาดสีแปลว่า บ่มีเห็ดหลายเด้อเพราะว่ามันมันมันหัวก็ขึ้น แล้วก็ขึ้นบ่หมดมันขึ้นบ่หมดคือบางหมองเคยหลายๆจะขึ้นขึ้นกระล้อมกระแหลม ว่าหันกระพอย่อมเดียวน้อยเดียว ซ้ำเห็นซ้ำเห็น ย่างไกลๆก่อน จักเผิงจักหยังว่าหัน แต่ว่าแบบ ยังนำกลอยู่ มันกลมันไล่ๆ กลมันไล่ๆคือ คือเผิงแต่ว่ามันตัวน้อยๆดำๆเนี่ย ย่านมันตอด สงสัยไปนั่ง นั่งห้างมันว่าหัน ยังนำกลอยู่ สวัสดีค่ะ คุณเทพบัญชา คุณลลิตาสวัสดีจ้า สวัสดีครับผม คุณเยาวรัตน์สวัสดีจ้า ลิโอหาพ่ออะไรก็กินก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณอรวรรณ สวัสดีสุภูสุคนค่ะไป ไปต่อจักสิบ่บ่รับปากว่าสิพ่อบ่พ่อเลยค่ะ <laughs> โอ้ค่ะพักเลยเยอะๆค่ะหายไวๆค่ะคุณลลิตา ขอให้หายไวๆนะจ๊ะ มีแดดค่ะมีแดดแต่ว่า เพราะว่าบายบาย บายบายอ่ำฝนสิตกอีก เมื่อวานก็ตก ไม่อยากบอกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ไปเมิดมือบ่ได้เฮ็ดเมื่อวานเมื่อวานบ่พอเฮ็ดเลย พออยู่ย่อมหนึ่งคือกัน ย่อมประมาณซ้ำๆที่เห็นเมื่อกี้นะคะเมื่อวานที่ไป แล้วก็ขี่รถไปไกลนำ ขับรถแทบจะเรียกว่าขับรถอ้อมเมืองเลยแต่ว่าบ่บ่พอนะ บ่พอ เอาลูกพี่ขึ้นนอนละบัดนี้ สวัสดีค่ะผู้บ่าวเหนือลำปางคนลำปางสวัสดีค่ะคุณประภาพร สวัสดีค่ะคุณแอมเมืองสุรินทร์ คุณ จินนี่บ่จ้ะ แม่นบ่คอยอ่านผิดบ่ โอ้ย เอาแดดบดแล้วค่ะ ว่าแดดดีๆอยู่ได้ตอนตอนออกมา ยังต้องออกมาเสากันนี่ ไหนไหนลิโอ เฮากะ นี่แหละค่ะป่าที่ย่าง จังโซนโซนโซนโล่งๆทั้งนี้เขาจะเป็นแบบเขาตัดป่าออก เอาเผืองหน่อยยังน้ำกลน แม่ขวัญก็ลีโออยู่ โซนนี้ก็เป็นป่าเห็ด ที่เฮาย่างประจำ สวัสดีค่ะคุณสุภาพ อืม <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณหนูพรค่ะคุณ คุณสุภาพเดี๋ยวเบิ่งกันค่ะ ฝรั่งนี่ ต้องไปเบิ่งคลิปฝรั่งนั่งกินข้าวเหนียวอยู่ อยู่ขอนแก่นค่ะคลิปคลิปต้นปี พาลูกชายเลาะค่ะ คนไปได้กระดูกอย่างว่าบ่ ขึ้นโพ้นไปละ ค่ะคุณบุปผาพาลูกชายเลาะ จักสิพ้อบ่พ้อส่ำใดเด้อค่ะ หอบแหบๆเพราะเมื่อวานตากฝนไงก็ย้านเป็นหวัดอยู่ เป็นหวัดบ่ได้เด้นะมื้อนี้เขาสิว่าเป็นติดโควิด เป็นหวัดบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวเขาสิส่งตรวจ แต่ว่าจังแม่ขวัญเฮ็ดงานดูแลผู้เฒ่าเนาะ จังบางบางหม่องบางบ้านพักบาง บางบ้านพักผู้เฒ่าเขาผู้พนักงานเขาส่งตรวจหมด แต่ว่าที่ทำงานแม่ขวัญนี่ เขาส่งตรวจเฉพาะคนที่ป่วย คนที่เป็นหวัดดูล่าดูสิค่ะ โอ้อยู่นี่อยู่นี่บ่ค่อยระวังหรอกค่ะ ระวังระวังเองระวังตัวไผตัวมันมาอยู่นี่ เขา เขาบ่ห้ามกัน เขาบ่ห้ามแล้วก็คือ ระวังไผระวังมันแล้วก็ประมาณว่าผู้ใดป่วยก็อยู่บ้านจังซี่ค่ะ เป็นการป้องกันการติดเชื้อ เดี๋ยวแม่ขวัญเป็น เป็นหลงหม่องแหมปีนี้แหมอาการหนักกว่าเก่าแหมว่าหันก็ย่างวนตั้งบักสามรอบ เอ้าหม่องเห็ดคืออยู่นี่ว่านั่นหาบ่พ้อแหมงึดงึดงึดเจ้าของอยู่ ปกติแถวนี้มันสิมีเห็ด นี่นี่นี่จุ่มจุ่มเห็ดแม่ขวัญแต่ว่าเนี่ยบ่ซันเห็นเนี่ยมันบ่ซันมาแล้วก็ป่าป่าหลังบ้านแม่ขวัญนี่คนคนเขาจะรู้จักหลายเมื่อวานก็พ้อผู้เฒ่าสองสามคน เพิ่นมาพระเจ้ามาเก็บเห็ดหาค่ะจะต้องระวังเจ้าของสวัสดีค่ะคุณเอมมี่มาแล้วจ้าสวัสดีค่ะน้อง น้องแตนสวัสดีค่ะโอ้ย <laughs> มาเฮ็ดมาซ่าไหมคะเรากับหลงหลงพ่อหญ้าขึ้นหลายก็หลงหลงหลงมองหลงหยังสิง่ายจักเป็นจั่งใดนี่ค่ะก็ย่างป่าอยู่ซื่อเมื่อวานเมื่อวานทั้งไปไกลไปหลายหม้องนำบ่พ้อเมื่อวานบ่พ้อขอบอกขอบอกว่าบ่พ้อเห็ดบ่ซันมาเห็ดบ่ซันขึ้น แถวนี้บางปีก็เห็ดเผิ้งก็จะหลายอยู่ เห็ดเผิ้งก็หลายแล้วก็เห็ดเหลือง นี่อีกจุ่มหนึ่ง อีกหม่องหนึ่งเห็ดเหลืองแต่ว่าบ่ซันขึ้นไงเห็นขึ้นมาเห็นบ่ตุ๊ปุ๊เดียวตะเปาะเดียวตะเปาะเดียวเนี่ยนี่นี่ โอ้ยหลายดอกอยู่ แต่ว่ามันยังน้อยอยู่เลยค่ะ ยังน้อยอยู่เห็นปะติดกันพร้อม ติดกันพร้อมปิดไว้ ปิดไว้คนสิเห็น <laughs> เห็ดเหลือง ติปปี้เห็นมา เดี๋ยวล่างขึ้นค่ะ มันก็ล่างขึ้น เพราะว่าฝน ฝนตกน้ำๆมาอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ แล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวถ่ายฝนทิมช่วงแล้วก็อุณหภูมิสูงๆจักน้อยสิค่ะ มันก็มันก็จังสีมาเห็ด ปกติแถวนี้ทั้งเห็ดดำทั้งเห็ดเหลืองสีสีเยอะ สีเยอะ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่เห็น สั้นมาสั้นมา วันเสาร์คนเข้าป่าก็สลายอยู่ค่ะ ถ้าฝนบ่ตกจังซี่ เพราะกระดูกมันใส่มาแทะบาน หืม สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ น้องเปียสวัสดีค่ะ อัน ไม่ขอว่าสิว่าอย่างนะลืม สวัสดีค่ะ คุณน้องสลักจิตก่อนไม่เจอนาน ปีใดเข้าป่าก็ลี่โอจังซี่แหละแม่ขวัญก็อยู่ในป่าเนาะหาเห็ดด้อยๆอยู่ หาเห็ดอยู่ในป่าแล้วลี่โอลี่โอเลียนออกไปถนนพี่น้อง ลี่โอเลียนออกไปถนนแล้วก็ มีคนแล่นน้ำก้นลี่โอเข้าป่ามาว่ามันลี่โอไปหาพ่นมาซอยอีแม่ <laughs> ว่ามันอีแม่แบบไปหลอกเป็นล่มอยู่ในป่าน่ะ พระเจ้าแล่นน้ำก้นลี่โอมา <laughs> ก็เลยว่าโอ้ยบ่เป็นหยังค่ะ ขอบคุณหลายๆอะดอก <laughs> ใจดีค่ะฝรั่งบ้านนี่ ลี่โอเลียนออกถนน แล้วก็ไป ไปหับคนมาซอยอีแม่ เสยมันไปเล่นมักทักทายคนกับลี่โอ เป็นหมาอัธยาศัยดีเกินกว่าเหตุ หอยมวนค่ะสวัสดีค่ะคุณ อาริยาสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณ สมานิกา อืม สวัสดีสวัสดี เบิ่งแหน่ปกติเห็ดมันสิหลายเด้อนะหมู่นี่ มันบ่ซั่นขึ้นคักแหม เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขวัญพาไปส่องเรื่อยๆ แต่ว่า บางคนพระเจ้าไปพระเจ้าก็พอหลายหลายเด้ ดอกน้อยๆนี่เนี่ยพระเจ้าก็ เก็บมา แม่ขวัญบ่พอเนาะมันแล้วแล้วแต่คนเนาะ แล้วแต่คนแล้วแต่หม่องค่ะเฮาบ่มีหม่องหลายหม่องใหญ่คือพระเจ้าเฮาก็ ไปพ่อ ตามประสา นี่หม่องนี้ปกติก็หลายได้เห็ดนี่ บ่เห็นบ่ซั่นมา อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ขอโทษขออภัยค่ะ กล้องแม่ขวัญเป็นหยังบ่ จักเป็นหยัง ก็จะประมาณนี้ค่ะเอาย่างแป๊บเดียวได้เหงื่อแตกซะแล้ว เหงื่อแตกซะซะแล้วย่างย่างข้าวเดียว ย่างข้าวเดียว เหงื่อแตกซะซะ <laughs> บ่ต้องห่วงเลยทั้งนี้ แม่งเพิงเพิง สวัสดีค่ะคุณอุไรสวัสดีค่ะ <laughs> คุณมณีรัตน์ ได้เห็ดอยู่สามสี่ดอก ได้เห็ดอยู่สามสี่ดอกยังว่าฉันได้ได้นั่นแหละ ว่างเปล่าตาว่างเปล่า ตาว่างเปล่าตาว่างเปล่า ว่า สวัสดีค่ะคุณอภิศาสสวัสดีจ้า กะ เมาม้อยกัน เมาม้อยกันเมาม้อยกันถือว่า มาทักมาทายมาเมามาม้อยกันพ่อประมาณจ้ะ โอ้ค่ะเดี๋ยวบ่ายๆนะจะฝนตกค่ะอยู่อยู่นี่ ฝนตกเกือบซุมือค่ะเมื่อวานก็ตากฝนเมื่อวานก็ไปหาเห็ดบ่พอได้เห็ดประมาณนี่แหละได้เห็ดประมาณอยู่ในตานี่แหละเมื่อวานก็ได้ บ่พอบ่พอยังวะ สวัสดีค่ะคุณอรพิน เดี๋ยวแม่ขวัญก็ว่าสิ ไปต่อเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวได้เห็ดได้หยังไงเดี๋ยวแม่ขวัญไปถ่ายเป็นคลิปมาไว้ให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปแล้วก็เดี๋ยวตัดต่อออกมาค่ะ เพราะว่า มัน มันยังบ่ค่อยมันยังบ่ค่อยหลายค่ะตอนนี้อืม เดี๋ยวค่อยคุยกันเบิ่งเห็ดเบิ่งหยังกันไปเรื่อยๆค่ะ อ่า สวัสดีค่ะคุณโอมสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณนกผู้สาวอินดี้สวัสดีจ้า แค่ค่ะ โอ้ย มีเสียงรถมีเสียงรถเข้ามา คนเริ่มเข้ามาหาเห็ดหลาย ดอกยังบ่ใหญ่ค่ะดอกยังบ่ใหญ่ โอเคค่ะเดี๋ยวแม่ขวัญไปเรื่อยๆค่ะเฮ้ยคนเข้าป่าลืมๆเลยมื้อนี่วันเสาร์นำ คนเข้าป่าเยอะมาก มาเสาะป่าเห็ดแม่ขวัญ <laughs> มาเสาะป่าเห็ดแม่ขวัญยังวะ พระเจ้าโอเคค่ะขอบคุณสุภูสุขคนค่ะเดี๋ยวพอกันไหมค่ะจังใดกะดูแลสุขภาพสำบายดีสุภูสุขคนนะคะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆสุภูสุขคนมาคุยกันไหมค่ะเดี๋ยวแม่ขวัญไปเดี๋ยวแม่ขวัญไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ่ายคลิปให้เบิ่งค่ะโอเคค่ะบ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าคุณมณีรัตน์ ฮาวฮาวฮาวลิโอ คนหลายห่างฮาว